ตอนที่ยังเรียนภาษาเยอรมันอยู่เนี่ย ก็มีแม่ย่านี่แหละที่ไปรับไปส่งตลอด ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยก็ใช้เวลาตั้ง 7 เดือนเลย ตอนนั้นก็ท้อนะ เมื่อไหร่มันจะจบวะ ขี้เกียจไปเรียนแท้ แต่คนที่ไม่เคยแสดงความท้อให้เห็นนั่นก็คือแม่ย่า 8 โมงปุ๊บ รถต้องมาจอดหน้าบ้าน พอเลิกเรียนปุ๊บ จะนั่งยิ้มรออยู่ในรถตลอด แกจะพยายามเคลียร์ตัวเองให้ว่างทุกครั้ง ช่วงที่ต้องส่งไปโรงเรียน แล้วก็ช่วงที่ไปรับกลับบ้าน เอาวะ ถ้าเจ้าบ่ท้อ ข้อยก็บ่ท้อคือกัน ฮึบฮึบ เคยปั่นจักรยานไปเรียนเองเนี่ยอยู่สองสามครั้ง มันก็ไม่ได้ไกลมากนะ แต่ตอนนั้นคือช่วงอากาศหนาว มันหนาวเหน็บ มันทรมาน ปวดมือ ปวดเท้า ปวดดากนำกว่าจะถึงโรงเรียน บ่เอาแล้ว มันก็หนาวโพดโพโพด มีแต่คนบอกว่า โชคดีเด้นี่ ได้แม่ย่าดี ถ้าบ่ฮักกันจริงอะ เขาบ่มาใส่ใจ มาฮับมาส่งขนาดนี้ดอกเด้อ มานั่งทบทวนกับตัวเอง เออ แกก็ดีจริงๆ นะ ไม่เคยแสดงอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์เสียให้เห็นสักครั้ง ไม่เคยพูดทำร้ายจิตใจเลย ชมแต่กับคนอื่นว่า เออ ฉันมีลูกสะใภ้ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ ตอนที่ยังไม่ได้ย้ายบ้านออกมา แกก็บอกว่านอนเยอะๆ นะ จะตื่นกี่โมงก็ได้ ไม่ว่าอะไรหรอก เคยเจอและเคยได้ยินมหากาพย์ของหลายๆ คน มีปัญหาระหว่างแม่ย่ากับลูกสะใภ้ คิดอยู่นะว่าฉันเจอแบบนี้ฉันจะทำยังไงวะ แต่โชคก็ดันเข้าข้าง ไม่มีปัญหาแบบนั้นเลย ไอ้เราก็เจอแต่ปัญหาแม่ย่าน้อยใจ กลัวลูกสะใภ้จะไม่รัก เออ แบบนี้ก็มีเนาะ ผู้ใดเคยเจอปัญหาแบบนี้แน่ ที่แม่ย่าแกคิดอย่างนั้น ก็เพราะว่าตอนที่เรียนภาษาอยู่เนี่ย ค่อนข้างที่จะเครียด คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ เวลาที่เครียดเนี่ยจะไม่ค่อยพูด แล้วทีนี้เวลาที่เราไม่พูดเนี่ย แม่ย่าจะคิดว่า เอ้ย แกทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เราไปโกรธอะไรแกไหม มันบ่ได้เกี่ยวกับแกเลย เวลาเครียดๆ เนี่ยก็แค่อยากอยู่เงียบๆ คนเดียว พูดกับพี่ทอมไว้ว่าถ้าสอบภาษาเยอรมันผ่านนะ จะทำกับข้าวเลี้ยงแขกในงานวันเกิดแม่ย่าให้ ตอนที่พูดออกไปอ่ะไม่ได้คิดอะไรนะ คิดว่า เอ้ย ยังไงฉันก็ไม่ได้ผ่านรอบแรกอยู่แล้ว บางคนสอบถึงสี่ห้ารอบถึงจะผ่าน แต่โชคก็ดันเข้าข้างเราอีกแล้ว ปรากฏว่ามันผ่านจ้ะ เบิ่งพี่ทอม คนแฮ่งกำลังยุ่งๆ มาหิวอีหยังตอนนี้ดอก อาหารของคนกำลังจะลดน้ำหนักกันเนาะ กินสลัดจ้ะ เบิ่ง ฮู้ว่าเฮาถ่ายวิดีโอก็แฮ่งเฮ็ดใส่ แม่มาเบิ่งลูกเขยเจ้าเด้อ กำลังลดน้ำหนักว่าซั่น โอ้ย สิผอมบ่น้อ คือมีแต่แนวอยาก พักชมโฆษณาแล้วมาต่อเรื่องของเฮาต่อ ทีนี้ก็มาคิดหนักอีกเด้ โอ้ย ฉันคือท้อแท้ เพราะว่าอาหารไทยน่ะมันใช้ขั้นตอนการทำเยอะ แม่ย่าก็ไม่กล้าเอ่ยปากถามว่าจะทำให้ไหม ก็ให้พี่ทอมมาถามแทน เคยทำอาหารเลี้ยงในงานวันเกิดของพ่อปู่แม่ย่าปีที่แล้ว แล้วแกก็เชิญญาติพี่น้องมากินด้วย ปรากฏว่าทุกคนติดใจในรสชาติอาหารไทยแล้วก็อยากกินอีก นับวันรอที่จะถึงงานวันเกิดแม่ย่า แล้วก็ถามแม่ย่าว่าปีนี้ทิชาจะทำอาหารไทยให้อีกไหม ฉันอยากกินอาหารไทยอีกจัง เอาละสิ ได้ลั่นวาจาออกไปแล้วมันก็ต้องทำนะ แม่ย่าก็ดีใจมาก แล้วก็บอกว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วแหละที่ฉันจะจัดใหญ่แบบนี้ เพราะฉันเกรงใจเธอมาก โอเคแม่ ในฐานะที่แม่ดีกับลูกสะใภ้คนนี้มากๆ ตอบแทนกับหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่เคยทำให้มา ชีวิตของคนเรามันสั้นยาวไม่เท่ากัน ใครดีมาก็จะรีบตอบแทนให้เร็วที่สุด เคยได้ยินคำนี้กันไหม ได้ดีแล้วอย่าลืมที่มา เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวกันบ่นี่ ปีนี้จะทำให้เต็มที่ ทำให้สุดฝีมือกันไปเลย เมนูนำเสนอของปีนี้คือ ต้มยำน้ำข้น กุ้งห่มผ้า ส้มตำทอด แล้วก็ข้าวเหนียวหลากสี ไก่ทอดซอส และก็ตามด้วยขนมถ้วยจ้ะ เอ้า มีอีกเมนูหนึ่งลืมไปได้ยังไง มีซูชิด้วยจ้า ใช่แล้วจ้ะ ทั้งหมดนี้ฉันรับทำเองคนเดียว ฉันมันบ้าทำมาก ร่างเกือบขิดจ้ะ